ธรรมชาติบำบัดวันนี้ไม่ต้องไปที่ไหนไกลค่ะ แค่เดินมาสวนหย่อมหน้าบ้านก็ได้เห็นดอกไม้เบ่งบานแบบนี้ กุหลาบ Queen of Persia ของเราอีกแล้วค่ะ ที่บ้านไม่ได้มีกุหลาบหลายต้นนะคะ ก็จะวนๆอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ น้องออกดอกบ่อยไงคะ ก็เลยออกกล้องบ่อยมาก หลิวไต้หวันเอ่ย ผกากรองเอ่ย สำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกต้นไม้นะคะ แนะนำผกากรองปลูกง่ายนะคะ อันนี้เป็นการปลูกในกระถางค่ะ ออกดอกบ่อยออกดอกดกออกดอกทนนะคะ ถึงแม้เขาจะมีกลิ่นฉุน ส่วนตัวเราชอบนะ หลายคนบอกว่าเขาฉุนแต่เราชอบ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัวค่ะ เขาน่ารักดี เข็มอินเดียค่ะ ซื้อกระถางเล็กๆมาประมาณหกนิ้วยังไม่ได้ย้ายเลยค่ะ ไม่รู้จะรอดไหมเนี่ย ห้ามขาดน้ำเลยนะ เข็มอินเดีย ช่วงนี้กุหลาบค่อนข้างจะมีโรคค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอากาศสองสัปดาห์ผ่านมาเขามีความฝนตกอึมครึมแดดไม่เพียงพอ เชื้อโรคก็จะรุมเร้าอย่างที่เห็นนี้ค่ะ สังเกตว่าจะมีจุดที่กลีบของโป๊บจอปอนนี้นะคะ แต่กลิ่นเขาหอมจังเลยค่ะ ยอมความหอมของดอกโป๊บจอนปอนนี้มากเลยกุหลาบสีขาวตัดดอกนะ สภาพใบยังใช้ได้อยู่นะคะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่เลวร้ายนะ เบ่งบานเต็มต้นนั้นก็ยังเป็นมิมี่อีเดน ที่ลงคลิป สองสาม คลิปแล้วก็ยังไม่โรยค่ะ จนกว่าคุณจะเด็ดดอกเขาทิ้งค่ะ มิมี่อีเดนเป็นกุหลาบดอกเล็ก แต่ไม่ได้เล็กแบบหนูนะคะ ใหญ่กว่าเหรียญสิบอยู่นะที่บ้านน่ะ สีชมพูดอกดอกเล็กค่ะ แต่ว่าดอกดกค่ะเพื่อนๆ คือ แล้วก็ที่สำคัญเขาติดแบบติดต้นอยู่หลายวัน ก็คือบานครั้งหนึ่งอยู่ได้หลายวันมันก็คุ้มอ่ะนะคะ อันนี้น่าจะ โอ้ย เจ็ดวันหรือสิบวันแล้วจำไม่ได้นะ นานมากเลยเนี่ย น่ารักดีค่ะ ไม่ได้มีกลิ่นหอมนะ แล้วก็มีหนามเล็กน้อยค่ะ ไม่ได้ดุมากค่ะ ต้นนี้เพิ่งจะปล่อยดอกครั้งแรก ชื่อ Blue River ค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นความเป็น Blue River นะ Blue River เป็นกุหลาบสีม่วงค่ะ ซึ่งเราถ่ายตอนที่ม่วงไม่ทัน เขาก็เลยบานนานหลายวันเขาเปลี่ยนเป็นสีบานเย็นไปแล้วค่ะ ยังมีความม่วงอยู่เล็กน้อย เย็นหมดแล้วค่ะ เพราะว่ามาถ่ายคลิปช้าไป น่าจะบานได้สี่วันแล้วนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เริ่มจะมี ยอดแดงค่ะ แบบนี้แสดงว่าสุขภาพดีค่ะ ช่วงแรกๆก็เชื้อรารุมเร้าอยู่เหมือนกันนะคะ พอพักหลังลมเย็นพัดมาแล้วก็ ฝนเริ่มทิ้งช่วงเขาก็ดีขึ้น แล้วก็เราก็ฉีดยาด้วยนะคะ ไม่ใช่ยาเคมีนะ หมายถึงไตรโคเดอร์มาบ้างหรือว่า อ่า กันแมลงอะค่ะ พวกกันแมลงแบบธรรมชาตินะคะ ชีวภาพอะเนาะ อันนี้ค่ะ ปล่อยดอกครั้งแรกเหมือนกัน Bishop Castle คลิปที่แล้วมีดอกเดียวนะคะ ผ่านมาประมาณ สองสาม วัน ช่อนี้พรึบขึ้นมาเราแบบฮ่าเดินผ่าน ต้องหยุดถ่ายเลยค่ะ หยุดถ่ายคลิปน้องสักนิดนึง ดอกนั้นเยินแล้วเพราะว่าบานก่อนคนอื่นเขานะ Bishop Castle เป็นกุหลาบเลื้อยที่มีกลิ่นหอม หอมแข่งกับชัวเอมเลยค่ะ เราวางไว้กับชัวเอมนะ ตอนนี้ก็เบ่งบานค่ะ ออกดอกเป็นช่อ คือปลาย ปลายยอดเขาจะมีหลายดอกแบบนี้ น่ารักดีค่ะ ถึงแม้ว่าฟอร์มยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าสภาพอากาศยังขมุกขมัวอยู่ค่ะ แต่น่ารักอยู่ค่ะเพื่อนๆ พอใจค่ะ กุหลาบของเราปลูกเองนะ สวยมากสวยน้อยเราก็ภูมิใจค่ะ อย่างน้อยก็ได้เห็นดอกนะคะเพื่อนๆ ธรรมชาติบำบัดวันนี้มาแค่นี้ค่ะ ไม่รบกวนเวลานานนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณสวัสดีค่ะ